เดินทางถึงประเทศไทยเรียบร้อยครับสำหรับ concept bike Yamaha Y A I ครับ เทคโนโลยีในอีกร้อยปีข้างหน้าของนักขับขี่ที่ Yamaha นั้นได้สร้างขึ้นมาเพื่อจะใช้ในภาพยนตร์ NetFlix นะครับเรื่อง Tokyo Override และวันนี้คันจริงของรถคันนี้มาถึงประเทศไทยพร้อมกับการ unbox เป็นที่เรียบร้อยครับ ไปดูกันเลยครับผม เรียกว่าเห็นแล้วต้องอึ้งเลยนะเพราะว่ารถคันนี้นะเป็นการผลิตแบบสเกลหนึ่งต่อหนึ่งก็คือเท่ามอเตอร์ไซค์จริงนะครับแล้วก็โครงสร้างของ body เนี่ยเป็นงานที่ production ก็คืองานที่เขาใช้ผลิตมอเตอร์ไซค์จริงๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวเฟรมนะครับตัวส่วนประกอบต่างๆ ซ่อนไว้ด้วยไอเดียล้ำยุคของ Yamaha นะ ทุกคนครับ ใครอยากจะเห็นตัวจริงของ Y A I คันนี้นะ ก็ติดตามได้ที่บูธ Yamaha ใน Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ ครับ เขาจะนำไปโชว์ให้เห็นตัวเป็นๆอย่างแน่นอนนะทำไมเราถึงตื่นเต้นกับรถคันนี้ เพราะว่า Yamaha นั้นเป็นผู้นำในด้านนวัตกรรมยานยนต์เสมอ สิ่งที่เราเห็นในคอนเซปต์ของเขาเนี่ยมักจะถูกนำมาต่อยอดสร้างจริงในรถที่จำหน่ายให้กับผู้ใช้นั่นเองครับผม อย่าลืมนะ อยากเห็น Y A I คันนี้ไปเจอกันได้ที่บูธ Yamaha ในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ ครับ ยี่สิบแปด ถึง สิบ ธันวาคมนี้ที่ Impact Challenger เมืองทองธานีครับผม